คะ เอาไหมคะ
เอาค่ะ
เอาไหมคะ
เอาค่ะ
เอาไหมคะ
เปิดทำไม
เอาไหมคะแม่ แม่เอาเรียงเบอร์ไหมคะ
นี่จะเปิด
แม่ตอบก่อนแม่เอาเรียงเบอร์ไหมคะ
ทำไม
แม่เอาเรียงเบอร์ไหมคะ เอาแม่ แม่เรียงเบอร์ไหม
แต่
แม่เรียงเบอร์ไหมคะ
อย่าเปิด
<laughs>
นี่เราเก็บให้แล้ว